ขั้นตอนวิธีทั้งสองแบบนี้นะครับ ต่างกันตรงไหนล่ะ อ่ะครูตั้งคำถามนะครับว่า ถ้าหากนักเรียนในห้องนะครับ ส่วนใหญ่ได้เกรดสี่ แบบไหนจะเหมาะสมกว่ากันนะครับ เราลองมาดูผังงานที่เป็นสีแดงนะครับ ถ้าได้เกรดสี่จะไปตกที่เงื่อนไขไหน นะครับ อ่ะสมมติว่าคะแนนที่เป็นเกรดสี่คือคะแนนแปดสิบห้าอ่ะแปดสิบห้า แปดสิบห้าน้อยกว่าห้าสิบจริงหรือไม่จริง ไม่จริงมาทางเท็จนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นทำงานตรงนี้เป็นเปรียบเทียบอันที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นมาเงื่อนไขนี้แปดสิบห้าน้อยกว่าห้าสิบจริงไหม ไม่จริงเป็นเท็จ ไปทางเท็จนะครับ แปดสิบห้าน้อยกว่าเจ็ดสิบจริงไหม ไม่จริงนะครับ ผ่านการเปรียบเทียบไปทางเท็จนะครับ ต่อมาแปดสิบห้าน้อยกว่าแปดสิบจริงไหม ไม่จริง เป็นเปรียบเทียบครั้งที่สี่นะครับ และไปทางเท็จ และมาพิมพ์ที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใช้ผังงาน สีแดงนะครับ จะต้องทำงานทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เปรียบเทียบสี่ครั้ง แล้วก็พิมพ์อีกหนึ่งครั้งกลายเป็นห้าครั้งนะครับ แต่ถ้านักเรียนใช้ผังงานแบบที่สองหรือสีน้ำเงินนะครับ เกรดสี่เหมือนกัน คะแนนเข้ามาเป็นแปดสิบห้านะครับ มาเข้าเงื่อนไขนี้แปดสิบห้ามากกว่าแปดสิบจริงไหม จริง เป็นการเปรียบเทียบครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่า จริงมาทำตรงนี้พิมพ์เกรดสี่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นจะผ่านการทำงานทั้งหมดสองครั้งนะครับ กล่าวคร่าวๆเลยว่านะครับ ถ้า ผังงานแบบสีแดงครับ กล่าวคร่าวๆเลยว่านะครับ ถ้า ผังงานแบบสีแดงจะเหมาะกับห้องที่คะแนนส่วนใหญ่ได้น้อยๆนะครับ แต่ว่าสีน้ำเงิน จะเหมาะกับห้องที่ส่วนใหญ่ได้คะแนนมากๆนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าสมมติว่า ห้องเรียนอีกห้องเรียนหนึ่งเนี่ย คะแนนกระจายกันหมดเลย มีทุกเกรดจำนวนเท่าๆกันเลยนะครับ เราจะออกแบบขั้นตอนวิธียังไงให้เหมาะกับห้องเรียนนั้นนะครับ เฉลยนะครับ เราอาจจะ เริ่มต้นนะครับ รับคะแนนมา เราอาจจะไม่เริ่มตรวจสอบที่เกรดศูนย์และเกรดหนึ่งเราอาจจะมากลางๆเลยนะครับ ตรวจสอบว่าคะแนนน้อยกว่าหกสิบไหม ถ้าฝั่งที่น้อยกว่าหกสิบหมายความว่าเกรดอะไรครับ ก็คือเกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งถูกไหมครับ ส่วนถ้าสมมติมาทางเท็จนี่ เกรดที่เป็นไปได้คือเกรดสอง เกรดสาม แล้วก็เกรดสี่ นะครับ น้อยกว่าหกสิบจริงนะครับ อ่ะตรวจสอบว่าคะแนน เราจะเรา จริงนะครับ เราก็ต้องทำการแยกว่าเกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งนะครับเกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งจะแบ่งด้วยคะแนน ห้าสิบคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นทำการตรวจสอบว่าคะแนนน้อยกว่าห้าสิบจริงหรือไม่นะครับถ้าจริงพิมพ์ศูนย์ถ้าเท็จพิมพ์หนึ่ง นะครับ ส่วนฝั่งที่เป็นเท็จนะครับส่วนด้านบนฝั่งที่เป็นคะแนนน้อยกว่าหกสิบเป็นเท็จนะครับเราจะต้องทำการแบ่งแยกเกรดสองเกรดสามและเกรดสี่นะครับ ทำการแบ่งแยกเกรดสองกับเกรดสามด้วยเงื่อนไขที่ว่าคะแนนน้อยกว่าเจ็ดสิบจริงหรือไม่นะครับถ้าจริงคือได้เกรดสองถ้าไม่จริงก็ต้องไปพิจารณาต่อว่าเป็นเกรดสามหรือเกรดสี่นะครับ อ่ะเราจะแบ่งเกรดสามกับเกรดสี่ได้ว่ายังไงล่ะ แบ่งที่คะแนนเจ็ดสิบคะแนน เอ้ยไม่ใช่แบ่งที่คะแนนแปดสิบคะแนนนะครับคะแนนน้อยกว่าแปดสิบจริงหรือไม่ถ้าจริงได้เกรดสามถ้าไม่จริงได้เกรดสี่อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ใช้สัญลักษณ์แคปซูลและเขียนว่าจบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขั้นเวลาในการทำงานของแต่ละเกรดนะครับก็จะใกล้เคียงกันนะครับ สมมติว่าคนที่ได้เกรดศูนย์จะต้องผ่านการตรวจสอบหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็พิมพ์หนึ่งครั้งกลายเป็นสามครั้งนะครับ ส่วนถ้าเกรดหนึ่งตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้ง และพิมพ์กลายเป็นสามครั้งนะครับ ส่วนถ้า คะแนนอยู่ในถ้าเป็นเกรดสองนะครับตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็พิมพ์กลายเป็นสาม ถ้าได้เกรดสี่ถ้าได้เกรดสามนะครับตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งและพิมพ์เป็นสี่ครั้ง ถ้าคะแนนเป็นเกรดสี่นะครับตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งและพิมพ์กลายเป็น สี่ครั้งเช่นกันนะครับ นำไปเปรียบเทียบกับ ลองนำไปเปรียบเทียบกับผังงานก่อนหน้านี้นะครับ อ่าถ้าสมมุติว่า ได้เกรดสี่ ตัว ตัวเปรียบเทียบหนึ่งครั้งพิมพ์เป็นสองครั้ง เกรดสาม ตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้งและพิมพ์เป็นสาม นะครับ ถ้าได้เกรดสองตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งและพิมพ์เป็นสี่ครั้ง ตัวถ้าได้เกรดหนึ่งตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง และพิมพ์กลายเป็นห้านะครับ ถ้าได้เกรดศูนย์ตรวจสอบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งและพิมพ์กลายเป็นหก นะครับ ถ้าหากห้องนี้นะครับ ถ้าใช้ผังงานนี้กับห้องที่ ส่วนใหญ่เกรดต่ำนะครับ จะเสียเวลามากนะครับ แต่ถ้าใช้กับเกรดสูงก็จะโอเคนะครับ เปรียบเทียบกับผังงานนี้ ถ้าคะแนนกระจาย จำนวนครั้งก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ